สวัสดีครับผมหนุ่ยน้ำเขียวนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่นสรงน้ำปีหกสามนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอะคริลิกนะครับ จะมีการสร้างอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับผมขออนุญาต เรียกแบบที่หนึ่งว่าแบบขอบดำนะครับ นี่นะครับขอบจะเป็นสีดำนะครับ แบบที่สอง แบบขอบขาวนะครับ ขอบจะเป็นสีขาวนะครับ สำหรับการสร้างนะครับแบบขอบดำนี้จะมีการสร้างที่เยอะกว่านะครับ แบบขอบขาวจะมีการสร้างที่น้อยกว่านะครับสำหรับวิธีสังเกตในรุ่นนี้นะครับ ว่าจะสังเกตยังไง ก่อนที่เราจะรับเช่านะครับ นี่นะครับด้านหน้า ด้านหลังนะครับ วิธีสังเกตนะครับให้ดูว่ามีการต่อโค้ดหรือเปล่าครับรุ่นนี้จะมีการต่อโค้ดไว้ข้างๆนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือโค้ดชัดเจนนะครับ ทั้งสองแบบครับจะต่อโค้ดไว้ข้างๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดชัดเจน สำหรับคนที่จะเช่าบูชารุ่นนี้นะครับก็ขอให้ดูดีๆนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มีการปลอมขึ้นมาแล้วนะครับ ต้องเช็คเครดิตร้านให้ดีนะครับว่าปล่อยของแท้หรือเปล่า สำหรับคนที่เดินทางมาวัดเจดีย์อยากได้ของแท้ก็แวะที่ร้านกมลพระเครื่องได้นะครับอยู่ข้างวัดเจดีย์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาดูรุ่นต่อไปครับสวัสดีครับ